แล้วเขาก็กำแล้วก็เป็นรอยเท้า
มีกำมือด้วย
เห็น จ้ะมาแบบนี้แล้วเขาก็กำ
เป็นปู่หรือเป็นอะไรครับที่เห็น
เห็นแค่ทำไม่รู้ว่ามือใคร
โอ้โห
มาข้างหลัง
มาข้างหลัง
เพราะว่าตัวเองนั่งตรงที่เนียงมณีเขานั่ง มือยื่นมาฝั่งนี้เนี่ยมือมาฝั่งนี้เห็นฝั่งนี้ ตัวเองก็เห็น เขาทำมือแบบนี้มาแล้วเขาก็ทำอย่างนี้แล้วก็เป็นจึงทีนี้ก็เป็นจึงแทน คือเหมือนเขามาบอกมาย้ำเรานั่นแหละ
โอ้สาธุสาธุ ครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับสวัสดี FC ทุกท่านพบกับผมทิศพันธ์ช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับวันนี้ได้เดินทางมาที่ ถ้ำผาตันถ้ำกบหรือถ้ำผาตันถ้ำพี่เนงถ้ำพี่นางนะครับวันนี้มาตามความฝันของพี่นางพี่แนงนะครับฝันแม่นๆเจ้าของถ้ำนะครับถูกเลขมาทุกงวดจริงๆนะครับก็ฝันแม่นนะครับวันนี้งวดที่ผ่านมาก็เลข ฝันตรงนี้นะฝันเห็น องค์น้ำแม่ธรณีนะครับก็เห็นเลขอยู่6050ก็เต็มๆอยู่ตรงนี้แหละครับก็ใครได้ดูคลิปก็น่าจะรู้นะครับ ความฝันที่แม่นๆนะครับเราไปตามดูเลขความฝันพี่นางโค้งสุดท้ายแล้วนะครับดูแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจแอดด้วยเด้อนะครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้ก็พี่นางนะครับ ได้ นำนะครับ มาเครื่องธูปเทียนแล้วก็ผลไม้มาไหว้ด้วยนะครับวันนี้แอดมาไม่ทันแล้วก็ FC ที่ฝากปัจจัยมา 1,000 บาท ก็แอดได้มอบให้เลยเด้อนะครับคุณผู้ชมนะครับได้บุญกันทุกคนนะครับแอดไม่ได้เอาชื่อมาลืมชื่ออยู่ภาคน่าจะอยู่ภาคใต้นะครับ
บอกแล้วเมื่อกี้บอกให้แล้ว
นะ บอกแล้วเนาะครับสวัสดีครับพี่นางสวัสดีครับผม
จ้ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่นางนะครับโอ้วันนี้ได้เสื้อสวยมากเลย
<laughs> เสื้อขุมทรัพย์พญานาคเอามาให้ลองก็
โอ้โห
รู้สึกลองแล้วเข้าไปพอดี
เอาพอดีเลยใช่ไหมไม่ร้องแล้ว
เลยยังไม่ถอดใส่ก่อน
ให้เลยแล้วครับเนี่ย
จ้ะยังไม่ได้อาบน้ำก็ใส่
โอ้ของแท้นะไม่ต้องอาบน้ำนะ วันนี้ก็เอาเสื้อมาฝากด้วยนะครับเสื้อขุมทรัพย์พญานาค เสื้อโลโก้หลวงปู่สวงด้วยเนาะ
จ้ะก็
พญานาคนะครับมีโลโก้มีพญานาคด้วย
สวยมากเลย
เอาเสื้อมาเลขนะครับ3 ตัว <laughs> 2 ตัว เป็นยังไงบ้างพี่นางฝันว่ายังไงบ้างวันนี้นะครับ
ก็ งวดนี้ฝันดีฝันดีทั้งงวดฝันไปฝันมาก็เลขเดิมๆจ้ะเลขก็เลข้เดิมๆอ่ะ
โอ เอาฝันยังไงบ้างครับเอาเลขโชว์เลยก็ได้เอา
อันนี้รอบแรกเนาะ
ครับรอบแรกไม่ได้มา
รอบแรกที่ครูไม่ได้มาจ้ะนั่นแหละ
ครับ
ก็ฝันว่าได้นั่งรถบัสแล้วทีนี้ก็ มีคนทะเลาะกันตีกันเราก็ตีไปว่า873
873
จ้ะอันนี้ฝันว่าบ้านหลังนั้นเขามีข้าวเยอะข้าวสูง แล้วก็ว่าเห็นเอาจ้ะเกมาเล่าให้ฟังก็บอกว่า โอ้ย เฮ้ย แต่ก่อนกี อันนี้พูดเขมรก่อนเนาะ
จ้ะ
ถ้าพูดไทยมันพูดไม่ถนัดนะ เพราะว่า
เอาเขมรก่อน เอาไทย
เพราะในฝันเขาพูดเขมร
จ้ะ เขมรก่อนได้จ้ะ
ឪចាស់គេថា អូយ ពីដើមណា ធ្វើការនឹងវត្តលួងពសួង ថាធ្វើការនឹងវត្តលួងពសួង ប្រាប់លេខត្រង់ គេថា ផង YouTube វាមកធ្វើលេខ គេថាវាយកស្តាងទៅប្រាប់លេខមិនត្រង់
อ๋อ
คือឪចាស់ที่ว่าเป็นเจ้าของบ้านหลังนั้นน่ะ เขาพูด เขาว่าเขาแต่ก่อนเขาทำงานในวัดหลวงปู่สวง แล้วทีนี้ก็บอกเลขถูกทุกงวด พอ YouTube เข้ามาทำหวยทำอะไร แล้วทีนี้ไปเอาเงินเขาแล้วบอกหวยไม่ถูก ที่จริงเลขที่วัดอ่ะมัน 258
258 เลขที่วัด
จ้ะ แต่ทีนี้เราใส่ไป 852 เพราะว่าวันนั้นไปเซ่นที่บ้าน ที่เซ่นดนตาที่บ้านไพบึงอ่ะ
ครับ
เห็นผู้หญิงถือองุ่นสองพวง ก็เลยเอาไป 52 ไว้ข้างหลัง
อ๋อ
จ้ะ ก็เลยอันนี้เลขว่าเห็นกองข้าวตีเป็น 19 แล้วทีนี้เห็นเขาคอมเมนต์มา เขาบอกว่าเลขที่เจ้าของบ้านนั้นน่ะเลขอะไร ให้ลูกสาวดู บ้านเลขที่เขา 7
7 ตัวเดียว
มันก็มาตรงกัน ใช่ เลข 7 หมู่ 16
เลข 7 หมู่ 16
จ้ะ มันก็มาตรงกับเลขพวกนี้หมดเลย เลขคือมันอยู่ตรงนี้หมดเลยจ้ะ
อ๋อ
แล้วทีนี้ก่อนที่จะไปบ้านปู่คำแสนเนาะ
ครับ
จ้ะ ก็คือหลังจากนั้นก็นอนไม่ฝัน คือฝันจำไม่ได้ ทีนี้ก็หลังจากที่ว่าก่อนจะไปบ้านปู่คำแสน ก่อนวันหรือ 2 วันน่ะ อันนั้นฝันว่ามีดนตาเข้ามาเข้าผู้หญิงที่บ้านไพบึงอะจ้ะ
จ้ะ
ทีนี้ก็ตัวเองก็อยู่หน้าบ้าน แต่ไม่รู้ตัวเองมันทำอะไรไม่รู้อะ ตัวเองก็หั่นเนื้อหั่นอะไร ตัวเองก็ปกติตัวเองไม่กินเนื้อ
อ๋อ
แต่ในฝันน่ะมันหั่นเนื้อสดเป็นชิ้นเป็นชิ้นกำลังคลุก คือกิน แล้วทีนี้ก็มีผู้หญิงเขาเดินเข้ามาเหมือนคือดนตาเข้าเขา แล้วเขาก็มาจ้องตาทางนี้ กีจ้องตาแบบจ้องเลยนะ แล้วทีนี้เขาก็บอกว่า อันนี้เขาพูดเขมรก่อน จ้ะ เขาบอกว่า គេថា โอ้ย ដូនតានៅក្នុងទូហងណាខ្លាំង ដូនតាតាមហងណាខ្លាំង
จ้ะ
กีพูดมาแบบนี้จ้ะ แล้วทีนี้ ก็คือไม่รู้จะแก้หวยยังไง เพราะว่าผู้หญิงที่พูดนั้นคือวัน ชื่อวัน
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 วันก็หนึ่ง
วันก็หนึ่ง
อ๋อ
จ้องตา
จ้องตา ตา
ตาน่ะเป็นเลข 8
ตาก็
ตัวเองตีเป็น 8 นะ ตาตีเป็นเลขอะไรไม่รู้อะ ก็เลขก็อยู่ด้วยกันน่ะ ที่เขียนไว้แล้ว ไขว้เอาค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้ก็ก่อนไปบ้านปู่คำแสน 1 วัน อันนั้นก็ฝันว่าตัวเองได้อาบน้ำ อาบน้ำนางปะเตียจ้า
บ้านเก่า เลขเก่าบ้านเก่า
บ้านเก่า
อะไรมีแต่เก่าๆ เลย
เออ <laughs> ทีนี้เห็นเอาจ้ามากีมาขอเงิน2 บาท กีเดินมาอาบน้ำเสร็จแล้ว แล้วทีนี้เป็นอาบน้ำเป็นสายยาง
จ้ะ
เขาก็เดินมาขอเงินเอาจ้านั่นชื่อเอาจ้าหิมอีกชื่ออาจ้าหิมในฝันนะหิมกับ5แล้วอาจ้าก็7อะไรอย่างงี้นะก็
หิม
กีมาขอเงิน2 บาท แต่เราให้เอาจ้านั้นไป5 บาทเอาจ้ากีทาเนียงเนียงสมตางล่ามันปีร่ม จ้าเอาจ้า ก็เอาเงินให้เขาไป5 บาทแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาเอามาคืนเอามาทอนคืนให้3 บาท เขาบอกว่าเดี๋ยวเขามาทอนให้ก็บอกจ้าจ้าจ้านะ ก็แค่นั้น
โอ้
ก็เลขก็อยู่นี่เลยจ้ะ752หรือจะเอาเป็น325ถ้าเลขต่ำๆ ถ้าใครไม่ชอบเลข7อะไรอย่างนี้ก็คือพูดไปพูดมาเลขมันอยู่ที่เขียนไว้หมดแล้ว
ก็
ให้ไขว้เอา
เลข ที่เลขก็ไม่เยอะนะ
เลขฝันเยอะก็จริงแต่เลขเดิมๆแต่ให้ไขว้เอาเลขมันเขียนไว้แล้วจ้ะ
เลขเดิมๆครับยัง
จ้ะ
873ก็เลขตัวเดิมกันเดียวกันนะ
ใช่คือเลขที่ตีความฝันน่ะก็เลยไม่ได้จดก็คือให้ไขว้เอาให้คนซื้อไขว้เอา ถ้า
แล้วก็585เอ้852ก็คือ
จ้ะ มาแบบนี้ก็ได้758หรือ732เพราะว่าเอาจ้ะก็7
ครับ
ขอเงิน2 บาทก็723 732ก็ได้แล้วแต่ให้ไขว้ก็ถึงบอกว่าให้ไขว้เอาจ้ะ
ครับ
แล้วเมื่อกี้นั่นแหละมาไหว้ เพราะว่ามานี่ตั้งแต่ถึงนี่ตั้งแต่บ่าย 2
บ่ายสองเลย
จะมาเพราะว่าเอาไข่เอาอะไรมาต้ม
โอ้มีไข่มีอะไรมาไหว้ด้วยอ๋อ
จ้ะซื้อไข่มาต้มมาไหว้ผลไม้แล้วทีนี้ ก็คือกลัวเลขมันยังไม่ชัวร์ไงคือแค่นี้ก็รู้แล้วว่าเลขเดิมแต่ว่ายังไม่ชัวร์ก็พี่เนงเขาก็ไปจุดธูปเสี่ยงทายได้เลขนี้มาอีก
ครับ อ๋อคือไม่ชัวร์ก็เลขเดิมอีก
เลขก็
7
กลับตัวนี้เลยมี7มี3แค่เปลี่ยนกับ8มาเป็น9อันนี้รูปเทคไอ้เลข ธูปเสี่ยงทายเมื่อกี้
ครับ
จ้ะ
แสดงว่าเลขก็ไม่ไปไหน
เลขไม่ไปไหนเลขอยู่ที่เดิม
ครับเลขยังอยู่ที่เดิม
<laughs> ก็ ตัวนี้ ตอนนั่ง ตอนช่วงรอครูค่ะก็นั่งสมาธิ
โอ้ นั่งสมาธิได้ไหมนั่งสมาธิได้เลข
นั่ง ได้นี่ไง
โอ้เลขนั่งสมาธินะ
ก็
7
ก่อนที่
ตัวไหน
อันนี้คือภาพเขาทำให้ดู คือนั่งเมื่อกี้ก่อน คือไหว้เสร็จแล้ว รอครูแล้วพี่เนงเขาก็ไปจุดธูปเสี่ยงทาย ไม่รู้ว่าธูปอะเลขอะไรตัวเองก็นั่งแล้วทีนี้ก็มันได้ยินมาแว่วๆเขาบอกว่า เดี๋ยวเราจะบอกเลขเดี๋ยวเราจะบอกเขาเองเขาพูดมาแบบนี้ คือได้ยินมานะเขาพูดมา
ได้ยินมา
ว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวเราจะบอกเขาเอง ก็เลยว่าเลขธูปเสี่ยงทายก็พอซื้อ เพราะธูปเสี่ยงทายมันอันเดียวกัน
ตัวเดียวกันตัวไหนครับ
นี่ตัวนี้
พี่นะ อ๋อ 7
ทีนี้ก็เห็นเป็นมือแล้วเขาก็กำแล้วก็เป็นกระจึง ตัวเองก็เลยตีเป็น507หรือว่าถ้าไม่มีศูนย์ก็เอา597ก็เนี่ยจะจดไว้แล้ว
สดสดร้อนๆเลขนั่งสมาธิตัวไหน
อันนี้ เลขนั่งสมาธิเมื่อกี้ค่ะนั่ง เพราะว่า กลัวมันไม่ชัวร์เนาะเราก็ไม่รู้ว่าเลขที่เราพูดไปแล้วกลัวมันไม่ชัวร์ ทำไปทำมาก็เลขเดิมๆจ้ะเลขไม่ได้ต่างกันเลยเลข7เยอะมาก
ครับก็เอาเลขนั่งสมาธิด้วยเลขนั่งสมาธิกับเลขนั่นกับ
สวยมากเลยค่ะเลขนี้597หรือว่าเอา507ก็ได้ ถ้าใครตัดก็เอา57 93 79อย่างเงี้ยคือเลขแค่นี้เอง
เลขแค่นี้เอง
จ้ะเลขเยอะก็จริงแต่ทำไปทำมาได้ไม่เยอะ
เลขเก่ามาก็เลขเก่ามีเลขแล้วเลข7เลขเก่าเนาะ
ใช่เลข 7เลข5เลข 0 เลข9เลขเดิมหมดเลย
เลข 7 เลข 9 เลขเดิมเลยหมดเลยเด้อนี่ก็ฝันเห็นแต่คนแก่คนเก่า
ใช่เด็กสอบเคยนึกจ้ะเด็กสอบ ฝันเห็นบ้านเก่าด้วยนะก็เลยนี่แหละมานั่งเมื่อกี้
ครับ
ทีนี้เลขที่เราพูดไปมันจะดีไหมก็เลยนั่งดูทีนี้นั่งพอมันถึงตรงนี้นั่งแล้วมันนิ่งอ่ะ
นิ่งเนาะ
นิ่ง
วันนี้ถวาย
นั่งแล้วนิ่ง
ไข่กี่ฟองครับวันนี้
เอามาหนึ่งแผงก็ไข่มันเสีย
หนึ่งแผงอ๋อ
ไป2 ฟองเหลือเท่าไหร่เหลือ29อีก
29อีกอ๋อเลข
ก็นี่แหละ
เสีย2ฟอง
ถึงบอกว่าให้ห้อยไง
โอ้
ถ้ายิงยาวก็จะเป็นเลขพี่แนงถ้ายิงยาวนี่
ยิงยาวเป็นเลขพี่เนงอ๋อ
ทีนี้ ถ้าบอกว่า บ้านหลังที่ว่าได้ข้าวเยอะๆบ้านเลขที่7อันเดียวอันนี้เลขที่ฝันเห็นบ้านแล้วไปเห็นพ่อ อันนี้คือเขาทำมาอย่างนี้ไงอันนี้
7ตัวเดียวด้วย
เขาให้ลงมาเราจะบอกว่า76ก็ได้หรือ70ก็ได้แล้วแต่ เนี่ย
โอ้ห้อยลงมา
ฝันอ่ะมันฝันไม่ยาวฝัน คือฝันยาวก็จริงแต่จำได้สั้นๆ ในฝันน่ะเห็นเลขที่บ้านตัวเองเขาเขียนมาไว้อย่างนี้แต่ฝันว่าตัวเองได้ไปเห็นพ่อเห็นแม่
จ้ะ
จ้ะ ก็ไม่รู้ว่าไปทำอะไรยังไงแต่ว่าคือเห็นมาแค่นี้ก็เลยเอามาเขียนใส่ไว้ เขียนตามที่ตัวเองเห็นจ้ะเห็นยังไงก็เขียนอย่างนั้น
แคปหน้าจอไว้ดูแล้วก็ช่วยตีความฝันพี่นางด้วยนะครับเพราะความฝันเนาะ
ก็
เห็นหลายคนบอกว่า ตีความฝันพี่นางให้พี่นางตีความฝันให้ เลขให้น้อยลงก็มันไม่รู้จะน้อยยังไงเนาะ ใครชอบ
ตัวเองชอบถ้าตัวเองชอบ 7ชอบ5ชอบ9
759ชอบ7กับ5กับ9
จ้ะ แค่นั้น
แค่นั้น759หรือไม่ก็7ไปคู่กับ1 ก็ได้
ก็ ถ้าเลข 2ตัวก็จะเอาเป็น52
2
29อะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเลข2ตัวนะ
โอ้ ถ้า3ตัวก็759
จ้ะชอบเพราะว่ามัน รวมๆแล้วตัวเองก็ชอบเหมือนกัน
ชอบ7 นะ
ก็คือเลขที่ให้ไปตัวเองก็จะซื้อเหมือนกันคือแต่จะซื้อห้อยอันนี้ถ้าห้อยมาอย่างนี้มันก็จะเป็นเลขเดียวกันเนี่ย793มันก็จะมาเป็น739ห้อยไปห้อยมาเลขเดียวกันหมด
เลขเดียวกันหมด
ให้ห้อยด้วยนะจ๊ะ
ห้อยด้วยนะจ๊ะ
ห้อยด้วยนะจ๊ะไม่ห้อยไม่ได้ตังค์นะ
ให้ห้อยให้ห้อยนะครับห้อยด้วยไม่ห้อยไม่ได้ตังค์ อ่ะ
เพราะว่าตัวเองจะต้องซื้อเหมือนกัน
ครับนี่พี่นางก็ขายลอตเตอรี่อยู่ที่ ตอนนี้ก็ขายลอตเตอรี่ด้วยเนาะที่วัดไผ่พัฒนาใช่ไหม
ขายก็เหลือ
วัดหลวงปู่สวง
จ้ะ
เหลือเยอะไหมเนี่ย
เหลือเยอะอยู่ก็พอขายอยู่พรุ่งนี้
ถ้าใคร ไปที่วัดก็อย่าลืม
แต่ว่าก่อนหวยออกวันสองวันส่วนมากจะไม่นั่ง
อ๋อจะเดิน
วิ่งจ้ะเพราะว่า
แต่พรุ่งนี้นั่งไหมเนี่ย
ไม่นั่ง
วันนี้เดินใช่ไหม
เดินเมื่อวาน กับวันนี้ไม่ได้ไปที่วัดแล้วก็วันนี้ก็พรุ่งนี้ก็ไม่ได้ไป
จ้ะ
เพราะว่าส่วนมากวัน
อ๋อเดินวิ่งให้มันจบอ่ะ
วิ่ง
ใส่เสื้อขุมทรัพย์พญานาคด้วยเด้อใครเห็นซื้อเลยนะช่วยซื้อเลย ใครอยากถูกเลขต้องซื้อพี่นางนะครับพี่นางพี่เนง
ต้อง
<laughs> ต้องใส่เสื้อไปนะเขาจะได้จำแม่นเนาะ
จ้ะ
อ่ะก็ไม่มีอะไรนะครับพี่นางเนาะก็ตามความฝันเช่นเดิม
ก็ขออวยพรให้ทุกคนทุกท่านโชคดีเฮงเฮงรวยๆก็คนที่เขาฝากเงินฝากอะไรมาทุกคนทุกท่านก็ได้ทำบุญบ้างแบ่งซื้อน้ำซื้ออะไรไปบ้านปู่คำแสนบ้าง
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็ซื้อธูปซื้อเทียนมาถวายปู่เพราะว่าที่นี่ก็จุดเยอะ แล้วก็ได้ ซื้อผลไม้ทุกอย่างก็เงิน FC ด้วย ของตัวเองนิดหน่อยงวดนี้
ฝากมา
จ้ะ
1,000 บาทขอให้ได้
ก็
เป็น
ขอให้ได้มากกว่านั้นเป็นร้อยๆเท่าพันๆล้านเท่าที่ให้มาจ้ะ
1,000 พันล้านเนาะ
ค่ะ
โอ้เยอะแท้พันล้านเนี่ย
ขอให้ได้เยอะโอ้ก็ให้ได้
เยอะๆเนาะเลยเนาะ
เยอะๆเลยค่ะ เยอะที่สุดเยอะแค่ไหนเยอะที่สุด <laughs> จ้ะ
นะครับ ยิ่งดีอ่ะ ครับก็ให้ได้เป็นร้อยล้านพันล้านไปนะครับ
ค่ะ ก็เลขที่พูดไปแล้วก็ขอภาวนาขออธิษฐานว่าพูดไปแล้วขอให้มีเลขถูกเลขตรงเหมือนเดิม
FC ที่ฝากทำบุญ
เพราะว่าตัวเองก็ซื้อเหมือนกัน
ครับทำไมพี่นางไม่ไปคุยที่ปูมเสนก็คือไม่อยากคุยต้องมาคุยที่นี่ทุกครั้งใช่ไหมฮะ
จ้าส่วนมากเลขที่ว่าเราคุยแล้วก็คือมันก็คุยอย่างเราเดินขายลอตเตอรี่เราก็คุยบ้างแต่คุยไม่เยอะแบบนี้คุยนิดๆหน่อยๆที่จริงก็ไม่อยากพูดเพราะว่าพูดที่นี่ก็คือเราได้มาขอปู่ขออะไรเพราะว่า
แต่ไม่เยอะ ขอขมาแล้ว
ขอขมาแล้ว เพราะว่า ตัวเองก็ซื้อเหมือนกันก่อนที่จะพูดก่อนที่นั่นก็คือขอ
ค่าฝันบ่
ค่ะ
ซื้อด้วยเป็นค่าฝันเลย
ค่าฝันก็ต้องเอาค่าฝัน
งั้นถูกกี่เลขถูกเท่าไหร่งวดนี้
งวดที่แล้วได้0770ตัวเองดึงไว้อย่างละ คือของตัวเองได้2ใบแล้วแล้วทีนี้ของพี่เนงอ่ะเขาเหลือ
เพราะว่า
วันสุดท้ายน่ะเมื่องวดที่แล้วน่ะฝันว่าพี่เนงเขาบวช แล้วตัวเองน่ะไม่รู้ว่ากรีดยางแล้วก็ไล่ให้พี่เนงน่ะมาช่วยพับแผ่นยาง มาพับแผ่นยางตื่นเช้าขึ้นมา นึกความฝันตัวเองว่าพี่เนงขายเลขไม่หมดแน่นอน <laughs> ขายไม่หมดจริงๆแต่ของตัวเองน่ะขายหมด
ก็ขายไม่หมดจริงๆ แต่ที่เหลือก็เหลือ70เลขที่ออกด้วย
ก็เลยภาวนาว่าเลขขายไปเลยพี่เนงคือเราแบ่งกันแล้วคนละ200ใบแล้วว่า หมดหรือไม่หมดไม่เป็นไรก็คือเอาจนถึงบ่ายสามถ้ามันเหลือก็ขอให้มีเลขถูกจริงๆเหลือได้มา7ใบ
ถูกกี่ใบที่เหลือเนี่ย โอ้
07
ล้วนๆเลย
กี่เหลือไว้เป็นแถวเป็นแนวเลย
ทำไมโทรไม่บอกทิศพันธ์ด้วย <laughs> จะเอาสัก จ้ะ
คือฝันแล้วไงแล้วทีนี้วันสุดท้ายคนขอเลขเยอะมาก ก็เลย มีความรู้สึกว่าเพราะตัวเองไม่ได้ฝันได้หวยไงคือฝันแบบนั้นคือมันไม่มีทางให้หวยใครได้แน่นอน บอกไปหลายคนเลยว่างวดนี้ไม่มั่นใจงวดที่แล้ว
งวดนี้มั่นใจไหมงวดนี้
ก็งวดนี้ก็ต้องดูคืนนี้แล้วก็พรุ่งนี้อีก1วันอีก
โอ้ยังมีโอ้โหจะตามทันยังไงนะโค้งสุดท้ายแล้วเนี่ย
คือไม่รู้อ่ะตัวเองนี่ยังไม่ซื้ออะไรเลยนะก็คือรอพรุ่งนี้อีกเหมือนกัน
พรุ่งนี้อีก โอ้ยทำไงจะตามทันนะพรุ่งนี้
ไม่เป็นไรถ้าได้เลขดีเดี๋ยวจะบอก
โทรแชทไปในไลน์ก็ได้จะได้บอก
ได้จะได้ถ้าได้
FC จ้ะ
เดี๋ยวจะบอก
บอกแล้วจะบางทีอาจจะถ้าเลขเด็ดมีเลขเปลี่ยนเดี๋ยวจะ
ค่ะ ถ้าเงียบนี่คือไม่ได้นะ
ถ้ามีแชทมาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวอาจจะบางทีจะมีเวลาอาจจะไลฟ์สดบอก
จ้าก็ถ้าได้อ่ะ ไม่ห่วงอยู่แล้วถ้าฝันดีเขามาย้ำให้เหมือนงวดนู้นอ่ะที่ให้ครูไป179นั่นน่ะ
ตัวเดียว
นั่นแหละอันนั้นคือ อันนั้นจำได้เลยฝันว่าน้องชายเขาถูกจับ เราก็เลยว่าโอ๊ย79มาแน่นอนเลยอย่างนี้คือมันมีความมั่นใจไง
ครับโรคนนี้อาจจะมั่นใจอีกแล้วจะได้แชทไปแล้วจะได้
จ้ะ จ้ะถ้ามั่นใจก็จะให้ถ้าไม่มั่นใจถ้าเงียบนี่คือ
บาง
<laughs> อย่าว่ากันนะคะ
ไป บางทีไปแชทไว้เป็นตัวเลขไปที่เพจขุมทรัพย์พญานาคก็ได้ด้วยคุณผู้ชมนะครับไปติดตามเพจขุมทรัพย์พญานาค
จ้ะ
ก็จะเห็นตัวเลข โค้งสุดท้ายเน้นๆตัวเดียว
ถ้าได้ไม่ห่วงอยู่แล้วค่ะอยากให้ถูกทุกคนค่ะ
ไม่ห่วงเนาะโอเคครับ
ไม่ห่วง
พี่นางขอบคุณมากเด้อพี่นางครับเพียงนี้รวยๆสาธุสาธุ
จ้ะสวัสดีค่ะ
เจียละออสะสบายสวัสดีครับผม
สรูสรูรวยรวย <laughs> ไม่เมื่อกี้กีตาเดี๋ยวเราจะบอกเขาเองอุ้ยลือเจียกจะนำ
เมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะบอกเลขเขาเอง
ก็ เดี๋ยวเราจะบอกเขาเองก็คือตอนนั่งอ่ะพี่แนงเขาจุดไว้ข้างหลังแล้วหันมามันมาเจอเลขที่เราแบบ คือเลขเดิมอย่างนี้นะมันสวยอ่ะชอบเลขพวกนี้เลขชอบด้วย
ก็เลยขนลุกเลย
ขนลุก แล้วเขาก็กำแล้วก็เป็นรอยเท้า
มีกำมือด้วย
จ้ะ มาแบบนี้แล้วเขาก็กำ
เป็นปู่หรือเป็นอะไรครับที่เห็น
เห็นแค่ทำ ไม่รู้ว่ามือใคร
โอ้โห
มาข้างหลัง
มาข้างหลัง
เพราะว่าตัวเองนั่งตรงที่เนียงมณีเขานั่ง มือยื่นมาฝั่งนี้เนี่ย มือมาฝั่งนี้ เห็นฝั่งนี้ ตัวเองก็เห็นเขาทำมือแบบนี้มา แล้วเขาก็ทำอย่างนี้ แล้วก็เป็นจึง ทีนี้ก็เป็นจึงแทน คือเหมือนเขามาบอกมาย้ำเรานั่นแหละ
จ้ะ โอ้ สาธุ สาธุ